วันนี้มาซ่อมนี้เลย เครื่องเป่าลมไดโว อาการก็บางทีก็กดไม่ติด ถ้ากดติดก็ชอบค้าง เนี่ยโยกเลยสวิตช์ อันนี้ก็ไม่ยาก มีน็อตหน่อยหนึ่ง ขัน ปื๊ด
น็อตเยอะเหมือนกันนะเนี่ยช่าง
สี่ตัวเอง
อันนี้ตัวเก่าช่างเขาถูกใจนะคะ คือซื้อมาใหม่ตัวหนึ่งแต่มันไม่แรงเหมือนตัวเก่าเนาะ ตัวนี้แรงมาก ราคาก็ไม่ได้ต่างกันนะ แต่ทำไม คุณภาพต่างกันมากเลย
แรงคนละโลก
เออ ราคาก็ซื้อมาเท่าๆกันนะ
อ้าวออกมาแล้ว
แต่ทำไมสู้ตัวเก่าไม่ได้ตัวใหม่ซื้อมา
โอ้โห อะไรนี่
โอ้แตกมันกรอบอะเนาะ
โอ้โห โอ้
อ๋อ แตกนี่ไง
แตก นี่ไง
นี่ไงคะ
แตกยับ
เออ แตก มันกรอบอะนะ อายุมันเยอะ ตั้งแต่ร้านเก่านะคะ ตัวนี้ใช้มา
10 ปีแล้ว
12 อยู่นี่ 12 ปี ร้านเก่าอ่ะ ตั้งแต่ร้านเก่าอ่ะ13 14 ปี
อ้าว นี่ตัวใหม่นี่
13 14 ปี
สั่งอะไรตัวใหม่มา
อันนี้ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนนะคะ
อ้าว หันให้ไปทางเดียวกัน
ขอดูตัวใหม่หน่อยค่ะช่าง โอเค
อ้าว
อ้าว นี่ก็เปลี่ยน
จะได้ไม่สับสนถอดทีละอัน
เออ อุ้ยทนมากนะ ซื้อมาตอนนู้น ราคา2ใบแดงไปปลายๆเนาะช่างเนาะ2ใบแดงไปปลายใช่ปะช่างจำไม่ผิด
เมื่อก่อนมันไม่ได้แพง
เออ
ก่อนถูก
แต่ใช้ดีมากเลยอะ ดีไม่ดีดูดิ เพิ่งกรอบเนี่ย อย่างอื่นไม่ได้พังนะ พังแค่สวิตช์นี่แหละ แบบใช้ดีใช้ทนมากเลย อันนี้ช่างเขาซื้อตัวใหม่มาแล้วนะ แต่ใช้ไม่ถูกใจมันไม่แรงเท่าตัวนี้ ตัวนี้เป่าดีมากเลย แรงลมแรงมากเลย
เดี๋ยวให้มันตายในหน้าที่ก่อน
ช่างเขาก็เลยต้องเปลี่ยนสวิตช์
นี่ไม่มีอะไรขันอย่างเดียว
ใช้จนแบบว่าพลาสติกกรอบอะคิดดู ดูสี body สีเปลี่ยนเลย
เรียบร้อยนี่
อันนี้ก็คือชิ้นส่วนที่แตกนะคะ นี่ มันกรอบมาตามอายุ โดนความร้อนพลาสติกมันก็เสื่อมไปตามกาลเวลานะคะ มันก็แตกแบบเนี้ย อันนี้ช่างเขาก็สั่งอะไรตัวใหม่มาเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนใช้ได้เหมือนเดิม
ไม่มีอะไรใส่ธรรมดาเลยครับ
โอ้ เปลี่ยนง่าย ถ้าแบบว่า
มันไม่มีอะไรเลยวางไปเฉยๆ
ใครติดใจเนาะแบบว่าไม่อยากเปลี่ยนตัวใหม่
ไขควงอันเดียว
ตัวเก่ามันแค่ไอ้นี่เสียแล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนได้นะคะ ของช่างเขาซื้อตัวใหม่มาแล้วนะ แต่ไม่ work ไม่ถูกใจลมไม่ดีเท่าตัวเก่า
ก็ใช้ได้ไว้เป่าอะไรทั่วไป
ตัวเก่าลมดีมาก
อันนี้อยากใช้แรงๆก็ค่อยใช้ตัวนี้
นี่อ่ะค่อยๆประกอบไปค่ะ
ไม่มีล็อกไม่มีอะไรมันวางไว้เฉยๆ แล้วเอาไอ้นี่หนีบนี่
เออ อันนี้
โอ้ว่าทำไมมันค้างนี่ไง
อ๋อ มาแตกหมด
เห็นกดไม่ติดมั่งทีกดติดก็ค้าง
เออ
ดูยับเป็นชิ้น
ใช่ใช่เออใช่
แกะมานี่เป็นชิ้นเลย
นี่ไงแตก เสื่อมหมดแล้วอะ อายุมันเยอะเนาะแต่มันแบบทนมากเลยนะ ไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะ แค่เนี่ยแตก เราก็สั่งไอ้ตัวเนี้ยมาเปลี่ยนเนี่ยแตกตรงเนี้ย
เรียบร้อย
ก็สั่งมาเปลี่ยนค่ะอ้าวเรียบร้อย ใช้งานได้เอาไหนลองเสียบปลั๊กสิช่าง
ก็ใส่น็อตไป ยังใส่น็อตไม่ครบ
เดี๋ยวให้ช่างลองเสียบปลั๊กนะคะ ประกอบเสร็จเรียบร้อย แอบง่ายๆ <laughs> สวิตช์ตัวไม่กี่ตังค์นะ เนี่ยไอตัวเนี้ยไม่กี่ตังค์ซื้อมาเปลี่ยน
หลักสิบ
หลักสิบ หลักสิบไอตัวเนี้ยไม่แพง ซื้อมาเปลี่ยนได้ ช่างก็ขันหมุนไปค่ะ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กค่ะลองช่างดู
ปลั๊ก
อ้าว กดนิ่มไหมช่าง
ก็ปกติ
กดนิ่มเลยโอเคใช้ได้
กดติดแล้ว
เรียบร้อย